ครับเป็นจริงๆแล้วครับดอนมดแดง
วันที่ 14 ธันวาคม 2566 นายการกันตินัน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการ นำเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุข อบจ.อุบลราชธานี ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านท่าเมือง ในสังกัดอบจ.อุบลราชธานี ออกตรวจคัดกรองสุขภาพเคลื่อนที่ให้กับประชาชน ตามโครงการสร้างเสริมสุขภาพเพื่อประชาชน ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าเมือง ตำบลท่าเมือง อำเภอดอนมดแดง จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในพื้นที่ ผู้นำท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยสำหรับการตรวจคัดกรองสุขภาพจัดขึ้นภายใต้โครงการสร้างเสริมสุขภาพเพื่อประชาชน โดยมีการตรวจคัดกรองสุขภาพให้กับประชาชนฟรี อาทิ ตรวจหาน้ำตาลในเลือด ตรวจความเข้มของเลือด วัดความดัน ตรวจสุขภาพทั่วไป และการสาธิตการกู้ชีพฉุกเฉิน ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนได้รับบริการอย่างทั่วถึง รวมทั้งลดค่าใช้จ่ายในการรักษาด้านสุขภาพ และเพื่อให้ประชาชนในชนบทที่ห่างไกลได้รับความสะดวก มีสุขภาพที่ดีและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น นอกจากนี้ยังได้เดินทางไปเยี่ยมให้กำลังใจพร้อมมอบไข่ไก่ เกลือไอโอดีน พร้อมเวชภัณฑ์สามัญประจำบ้าน แก่ผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่อีกด้วย
แต่ที่แต่ที่ว่าปานนี้แล้ว